สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสาย E ครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปีนี้นะครับ ซึ่งสาย E ก็คือเล่นที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ ก็จะมีทางตุรกี แคนาดา บัลแกเรีย แล้วก็สเปนครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้จะพาไปพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดากันบ้างนะครับ ก็ทีมนี้เลยครับ ซึ่งก็มีโค้ชระดับโลกที่แอดเนี่ยชื่นชอบมากๆ 2 คนเลยทีเดียวครับ ก็คือทางโค้ชกุยเดตินะครับ แล้วก็ทางโค้ชแชนอลคนนี้เลยครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับแคนาดาก็ผ่านเข้าสู่ในรอบ 16 ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในสาย E ก็จะมีแคนาดาแล้วก็ตุรกีนะครับที่ผ่านเข้ารอบ แคนาดาก็ผ่านเป็นอันดับ 2 นะครับของกรุ๊ป E ครับ ก็จะเป็นตามนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปดูโมเมนต์ความน่ารักนะครับของโค้ชทีมชาติแคนาดาคนนี้เลยครับ ก็คือทางโค้ชแชนอลนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นโค้ชตัวหลักของแคนาดานะครับ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่เป็นสตาฟของแคนาดานะครับ ช่วยกรีเดติทำงานครับ นี่เลยครับ โอ้โห น่ารักมากๆเลยครับ เป็นจังหวะที่ออกมาจากสนามนะครับ นี่ครับ ก็กำลังแจกลายเซ็นอยู่ครับ ยิ้มไม่หุบปากเลยทีเดียวสำหรับโค้ชแชนอลยิ้มไม่หยุดเลยครับ ร่าเริงแจ่มใสกันมากๆ เพราะว่าทีมก็เข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับ ทักทายพูดคุยกับแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานะครับ แล้วก็แจกลายเซ็น มีดอกไม้ด้วยนะครับในมือครับ นี่เลยครับเป็นภาพความประทับใจนะครับ คือมีแฟนวอลเลย์บอลไทยนะครับ พี่คนนี้ครับก็ได้เอาทางลูกอมนะครับที่ทำเป็นพวงมาลัย แล้วก็ไปคล้องคอให้กับโค้ชแชนอลน่ารักมากๆดูครับโค้ชแชนอลนี่คือยิ้มแย้มเลยนะครับ ยิ้มไม่หยุดเลยทีเดียวน่ารักมากๆดูครับ คือโค้ชแชนอลเคยมาไทยมาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็เขาติดใจก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เขาบอกว่าเขาชอบมากๆเลยสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงครับ แล้วก็ชอบขึ้นตุกๆด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น signature ของเมืองไทยเราอยู่แล้วนะครับ สุดยอด นี่ครับเป็นภาพความน่ารักของโค้ชแชนอลครับ ไม่ว่าจะไม่ได้เป็นโค้ชหลักของแคนาดานะครับ แต่ว่าก็ทำงานกับกุยเดติครับ คอยช่วยกุยเดติอยู่เบื้องหลังนะครับ ในการทำสถิติอะไรอย่างนี้ หรือว่าการไป scout ทีมคู่แข่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของโค้ชแชนอลครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็มารอดูกันนะครับว่าแคนาดาในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะไปเจอทีมไหน แล้วก็จะสามารถเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ต้องรอติดตามนะครับ ซึ่งจะไปเล่นที่กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ